พระราชพรหมคุณเจ้าคณะจังหวัดนครนายกเจ้าอาวาสวัดพรามณีพระอารามหลวง จัดให้มีการประชุมพระสังฆาธิการระดับเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลรองเจ้าคณะตำบลและเลขานุการทุกระดับครั้งที่ 1/2565 ตามมติมหาเถรสมาคมของคณะสงฆ์จังหวัดนครนายกภาค 12 โดยมีพระราชพรหมคุณเจ้าคณะจังหวัดนครนายกเป็นประธาน พร้อมด้วยพระสิทธิวรนายกรองเจ้าคณะจังหวัดนครนายกพระสิทธิวราจารย์เจ้าคณะอำเภอองครักษ์พระครูปริยัติโพธิสุนทรเจ้าคณะอำเภอเมืองพระครูวิริยานุโยคเจ้าคณะอำเภอปากพลีพระครูโสพลนาคกิจเจ้าคณะอำเภอบ้านนา นายพรหมินทร์ขวัญอ่อนผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครนายกพร้อมกับเจ้าหน้าที่เข้าร่วมในการประชุม โดยก่อนการประชุมได้มีการแต่งตั้งเจ้าคณะตำบลหนึ่งรูปโดยแต่งตั้งให้พระมหาวัฒน์พระวตโสภโนอายุ50พรรษา10วิทยาฐานะนักธรรมเอกปริญญาธรรม4พุทธิสามัญปริญญาตรีดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลหนองแสงเขต2และแต่งตั้งพระครูวินัยทรกมลเมธกตปุตโยอายุ44พรรษา13วิทยาฐานะนักธรรมชั้นเอกปริญญาธรรม4ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปทุมวงศาวาสโดยมีพระราชพรหมคุณเจ้าคณะจังหวัดนครนายกเป็นผู้มอบตราตั้งการประชุมพระสังฆาธิการในครั้งนี้เพื่อรับทราบนโยบายเกี่ยวกับการบริหารจัดการงานของคณะสงฆ์ทั้ง6ด้านอันประกอบด้วยงานด้านการปกครองการศึกษาการเผยแผ่การสาธารณูปการการศึกษาสงเคราะห์การสาธารณสงเคราะห์และการบริหารจัดการงานคณะสงฆ์ในเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องเพื่อให้มีประสิทธิภาพประสิทธิผลเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเกิดประโยชน์ต่อพระศาสนาและสังคมและบรรลุวัตถุประสงค์ตามนโยบายของมหาเถรสมาคม เนรมิตมงคลกิติการราชนนท์ใหม่รายงาน ที่บริเวณวัดดอยแก้วตำบลงิ้วงามอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์พระครูวิจิตรธรรมรสรองเจ้าคณะอำเภอเมืองอุตรดิตถ์เจ้าวัดวัดเขาแก้วเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ร้อยตรีสวงนาพันธ์นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลงิ้วงามเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์พร้อมด้วยภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนในพื้นที่ตำบลงิ้วงามเข้าร่วมงานประเพณีแห่ผ้าห่มองค์พระมหาธาตุเจดีย์และทำบุญถวายอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษโดยภายในงานผู้ที่มาร่วมพิธีได้นำผ้าห่มสีเหลืองซึ่งเปรียบเหมือนกับผ้าไตรขนาดสี่เหลี่ยมผืนผ้าความยาว 99 เมตรเขียนชื่อตนเองและครอบครัวลงในผืนผ้าจากนั้นนำมาแห่รอบองค์พระธาตุมหาเจดีย์สถานซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมพระธาตุของพระอรหันต์สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจำนวน3รอบจากนั้นได้นำผ้าห่มขึ้นห่มองค์พระมหาธาตุเจดีย์เพื่อเป็นการถวายผ้าไตรแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพุทธบูชาภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างเคร่งครัด นาคาคาเลือดรำรายงาน ได้เกิดพายุฝนฟ้ากระหน่ำในหลายพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์โดยบางพื้นที่มีฝนตกหนักและมีพายุตามมาด้วย โดยในพื้นที่บ้านสาเกตหมู่ที่ 3 ตำบลพระคูอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์มีบ้านเรือนได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก ตรวจสอบที่โรงเรียนบ้านสาเกตมีอาคารเรียนได้รับความเสียหายหลังคาเปิดออกฝ้าเพดานของโรงเรียนหลุดออกเสาไฟฟ้าล้มเสียหายโดยโรงเรียนต้องปิดการเรียนการสอนเพื่อเคลียร์พื้นที่ นอกจากนี้มีต้นไม้ใหญ่ของวัดบ้านสาเกตล้มหลายต้นศาลากลางหมู่บ้านล้มทั้งหลังนอกจากนี้มีบ้านเรือนและยุ้งฉางของชาวบ้านได้รับความเสียหายกว่า 30 หลังคาเรือนส่วนใหญ่จะเป็นหลังคาถูกแรงพายุพัดปลิวออกไป ทางด้านนายศิริวัฒน์จริยากุลวงศ์ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนสาเกตบอกว่าตอนแรกจะมีฝนตกลงมาก่อนจากนั้นไม่นานก็มีพายุหมุนตามมาจนแทบไม่มีใครตั้งตัวได้ ซึ่งแรงของพายุทำให้อาคารเรียนได้รับความเสียหาย3อาคาร ทั้งอุปกรณ์การเรียนต่างๆของนักเรียนได้รับความเสียหายไปด้วยจึงจำเป็นต้องหยุดการเรียนการสอนไปก่อนจนกว่าจะเคลียร์พื้นที่โดยพายุครั้งนี้ถือว่ารุนแรงมากที่สุดในรอบ 30 ปี ขณะที่นางรองปู่ดวงรำนายกอบต.พระครูได้เข้าตรวจสอบและทำการสำรวจความเสียหายเพื่อหาแนวทางการช่วยเหลือตามระเบียบของทางราชการต่อไป โดยยอมรับว่าอาจจะไม่เพียงพอต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นเนื่องจากต้องทำตามระเบียบของทางราชการในการช่วยเหลือที่ถูกกำหนดไว้ วาทิตแสนทุปีรายงาน นายวัฒนาพุทธิชาติผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเมืองสะอาดปลอดภัยสวยงามสร้างความประทับใจที่บริเวณหน้าสถานีรถไฟศรีสะเกษ โดยมีนายสำรวยเกตกุลนายอนุรัตน์ธรรมประจำจิตนางสาวชมนรัตน์รอดบุญธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานข้าราชการทหารตำรวจจิตอาสา 904 จิตอาสาพระราชทาน ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเมืองเพื่อประการเตรียมความพร้อมในการจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 47 ศรีสะเกษเกมระหว่างวันที่ 5 ถึง 25 มีนาคม 2565 และการจัดการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ 37 นครลำดวนเกม ระหว่างวันที่ 30 มีนาคม ถึง 3 เมษายน 2565 โดยจังหวัดศรีสะเกษได้กำหนดการขับเคลื่อนวาระจังหวัดศรีสะเกษศรีสะเกษจังหวัดสะอาดเปลี่ยนเพื่ออะไรอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษ รวมทั้งจังหวัดศรีสะเกษเป็นเมืองกีฬารักษาสิ่งแวดล้อมภายใต้กิจกรรม Give Back to the Earth กีฬาสีขาวลดโลกร้อนปลอดมลภาวะรักโลก ได้จัดกิจกรรมขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคีเครือข่ายในการขับเคลื่อนวาระจังหวัดและการพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษให้เป็นเมืองน่าอยู่สะอาดสวยงามและเป็นระเบียบเรียบร้อย รวมทั้งจังหวัดศรีสะเกษเป็นเมืองกีฬารักษาสิ่งแวดล้อม ได้กำหนดจัดทำของที่ระลึกที่ผลิตจากพลาสติกรีไซเคิลผลิตเป็นนาฬิกาและแม่เหล็กรูปเหรียญรางวัลสอดคล้องกับการเป็นเมืองแห่งกีฬาควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อมโดยนำขยะขวดพลาสติกใสผ่านกระบวนการรีไซเคิลเป็นของที่ระลึกในงานกีฬาแห่งชาติและงานกีฬาคนพิการแห่งชาติ ทั้งนี้เพื่อลดปัญหามลพิษสิ่งแวดล้อมลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้โลกร้อน บุญทันทุศรีวันรายงาน หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 5 ทหารกองกำลังเทพสตรีร่วมกับเจ้าหน้าที่ศุลกากรป่าดังเบซาสกัดจับรถยนต์โตโยต้าวีโก้สีบรอนเงินหมายเลขทะเบียนผ.พึ่งทหาร1372สงขลาบนถนนสายบ้านท่าข่อยบ้านคลองรำตำบลป่าดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาหลังจากเป็นรถที่ลักลอบขนสุราต่างประเทศโดยไม่เสียภาษีอากร จากการตรวจสอบภายในห้องโดยสารพบสุราต่างประเทศยี่ห้อเรดเลเบลจำนวน 25 ลังและยี่ห้อพาสปอร์ตจำนวน 5 ลังรวมจำนวน 30 ลังอัดแน่นมาเต็มคันรถโดยเจ้าหน้าที่ทำการควบคุมตัวคนขับเอาไว้ได้คือนายปัญญาก็เดมเป็นชาวตำบลปาดังเบซา โดยรับสารภาพว่ารับจ้างขนสุราจากต่างประเทศมาจากแนวชายแดนไทยมาเลเซียเพื่อจะนำไปส่งที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา จากนั้นจึงนำตัวผู้ต้องหาพร้อมกับของกลางส่งด่านศุลกากรปาดังเบซาเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป มณีรัตน์แก้ววิเชียรรายงาน